เทปทีไมเอาเรื่อาตเนาะยวัดข้าวตกกาหลีนะแบบเอลีสเะอตาเนาะไทนี้จมาตัวยรนะทชิ้เลเนาดูเลีอย่าง စားလို့ online မှာကြာနေတာဒါတော့ဖက်ဖက်တမင်အောင်လေးပါဒါတော့ Thai food ရောင်းနေတာမရှိဘူးဖြစ်နေပါခိတ်ကျော်လဲဖောက်နေပါဒါမျိုးကြတော့ဝခေါက်တောက်ပါ့ကွ

ว่าเขาตกทุเรียนาวกนเนะืมยัง big, เกาเหรอจำเนาะจำครับครับคุณ สาส่ากับสาเก้าว่าข้าวเลยสาแบบ